พี่กบได้ทำความสะอาดแล้วนะคะ ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเรือนนี้นะคะ เรือนผู้ปฏิบัติคอร์สโพชฌงค์7นะคะ เรามาดูพี่กบกันนะคะ นี่หลังที่2นะคะ พี่กบกำลังทำความสะอาด เรือน พักผู้ปฏิบัติธรรมคอร์สโพชฌงค์7นะคะ นี่ค่ะ สาธุค่ะ อนุโมทนากุศลกับพี่กบนะคะ
ต่อค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะ พี่กบนะคะก็เป็นผู้ปฏิบัติด้วยนะคะ
เนี่ยขออนุญาตวางตรงนี้
แต่ท่านมาก่อนนะคะ เพื่อที่จะมาช่วยงาน ท่านอาจารย์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ สาธุค่ะ ท่านมีความเพียรมากเลยค่ะ เมื่อคืนก็ นอนไม่หลับ แต่
ทั้งคืนเลย
ใช่ค่ะ แต่กลางวันก็ไม่ง่วงค่ะ ยังทำการงานได้นะคะ
ยังอยู่
ค่ะ สาธุค่ะ
ร่างกายยัง <laughs>
ร่างกายแข็งแรง
เห็นใจเอื้อมหน่วย
อ๋อ สาธุค่ะ นะคะ
อันนี้
เตรียมเรือนผู้ปฏิบัติธรรมนะคะ
นี่คือ
อ๋อ อันนั้นไม้ค้ำหน้าต่างค่ะ เดี๋ยวเอาออกให้ค่ะ
เอาไว้ตรงนี้นะ
ใช่ค่ะ ค่ะ สาธุ สาธุค่ะ